สวัสดีค่ะกระซิบบอกเราพามาชมรถกระบะสวยๆอีกแล้วนะคะ ทุกท่านท่านใดที่กำลังตามหารถไปใช้งานกันอยู่นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ ทุกท่านต้องเจอคันที่ถูกใจแน่ๆนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็น Isuzu d-max ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ โฟร์ wheel ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ค่ะทุกท่าน ทรงสวยสีสวยแม็กสวยครบชุดนะคะ ดอกยางนี่หนาๆแบบเหลือๆเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สี่ ทำปั๊มสายเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องดีค่ะ คือเกียร์ดีค่ะ สมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ดูสภาพภายในกันนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่าน กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ สภาพตามในรูปนี้เลยค่ะ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ เจ้าของต้องการขายเงินสดนะคะ คันนี้รถอยู่แถวคลองหลวงปทุมธานีค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อกันโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรผู้ขายไว้ตรงคำอธิบายเพิ่มเพื่อได้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจเรียบร้อยแล้วค่ะ ถูกใจยังไงนัดหมายเข้าชมตัวจริงตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยแท้จริง สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ